เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม กรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดปทุมธานีอีกัตตาในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัด เช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอปกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้อง จังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่นงานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิธีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอ คัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในนี้จังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือโอทอปจังหวัดปทุมธานีสลาที่ติดต่อสอันในที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี สักบังด้วยน้องมาไปตามรูปรานินหูโคย